เจเจมาแนว <laughs> ดูชื่อมันดิ
มาดิเดี๋ยวเจอ TeamJJGamer
เจอมาแล้วกูเคยเจอนะเว้ย
เฮียมา เจเจมาเยเจเจว่ะ แต่ว่ากูว่าเจเจเขาชนะว่ะเขาได้วันเดอร์เขาได้ลูกรักกูอะ
เจเจมานี้ ทีมผมเจกากมากครับ
ใช่ครับพิมพ์ไปเลยครับทีมผมเจเจกาครับ ค่าเยอะๆเลยครับป่าคนนี้อ่อนครับ
อยากโดนเปิดครับอยากโดนลุมโถมเลย carry ครับ
เปิดก็เกิดอยากเกิดก็เปิดมา
อยากโดนโถมเลย carry ครับ จัดได้ปะเฮ้ย ไอ้สามกูเจอโจทย์อีกแล้วไอ้เหี้ย
เรา โจเพื่อนรัก
ไอ้เหี้ยตาเมื่อกี้กูโดนสองทีเกือบตาย จะรวยกับตีธรรมดาแค่นั้นแหละ
บอกแล้วตัวมันแรงเซฟกูเลยไม่ได้ไอ้
เฮ้ย
เอาเรียบร้อยซูเปอร์แมน
ใส่สามสีไอ้พวก
first blood ไปแล้ว
เฮ้ย เงี้ยว เงี้ยว
ไอ้ทีนี้ก็จะสั่งเวทอยู่นั่นอะเวอ๋อแล้วมันเวทเลสกู
เจ๊กูจัดแฝงเอลสูไว้ด้วยนะเอลสูอะ
กูจะยิงยังไงอะเจมันไม่โผล่อะ
โอ้แล้วกูไม่มีพันนิดไอ้เหี้ย
ได้ปะ มึงได้ปะ
ไม่ได้
และได้
แดดได้เหี้ย
ไม่เป็นไร
เจน่าครึ่งหลอด
เฮ้ยได้เนี่ยได้
เซฟเซฟ
เฮ้ยซุป
ด้วย
เซฟ
สวยเฮ้ยมันเอากูเฮ้ยไม่เอาอ้าวไม่เอา
เซฟกดห้ากันเซฟมากดห้ากัน
โจกเปล่า อุ้ยอุ้ยไม่เอานะไม่เอานะแรงไปนะแรงไปนะไม่เอานะ
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยชนะหมดจากอันดับต่อเนื่องกูไปแล้วไอวีน
กลัวนะ
เออมันเข้า
โอ้กูเคลียร์ไหวปะเนี่ย กูเข้าใจเซฟอะไรเหี้ย
เอ๊ะ
โอ้โห
เล่นยังไง ให้เงินที่สี่เหี้ย
มัน
เฮ้ยซุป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 
ประมาณกลางซีซั่นกูเล่นแต่ carry อะสแปมอย่างเดียวแต่แม่ง sup ใน rank มันโง่ไอ้เหี้ยเลิกเล่น
กูไม่อยากจะพูด เอ้ยโจมันอาจจะขึ้นนะเว้ย
โอ้เอาเฮ้ยไว้ซัมเมอร์ไว้ซัมเมอร์เอาดิดิ เฮ้ยได้ต่อได้ต่อกูไปสี่พอดีโอ้โหไม่ได้เหี้ยควย damage ไม่มี damage เยอะมาก
เซฟเข้าเกมมาเล่นห้ากันเซฟเข้าเกมมา
โอ้ยตาย
ว่าเจ๊
เฮ้ยโจ๊กเฮ้ยโจดโจดโจด
เออโอเค
โอ้ย
แต่กูการละจ้า ฆ่าปะเจกูมานะ
ซาต้าบินอะ
ฆ่าได้นะมันบินแล้วอะ
เฮ้ยเฮียวันเดอร์โอ้ย มันจะ ดึงกู
What is my damage
มันจะดึงกู
เอ้ยกูหา damage กูหาไม่เจอเจเบาเกินไอ้เหี้ย
อ้าวมันจะดึงกู มันยังไม่สี่กับวันเดอร์
กลางเหรอพี่
บวกกันอย่างเดียวตอนนี้ ป่าจน
คนตีเคลียร์คลิปได้บอกว่ามันเคลียร์ช้าเกินอ่ะ
มันก็ใส่สีเหลืองเคลียร์ดิเอ้ยใส่สีฟ้าเคลียร์ดิ
ได้ดิ
ติดโหลดอยู่ ปุ๊บกูวิ่งไปป่าฝั่งตรงข้ามอย่างเดียวเลยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหลูกพี่กู
เอาเรียบร้อยแล้วไปแล้ว
ฆ่ากูตายปะเนี่ย โอ้โหลูกพี่กูพาเพื่อนตาย
ไอ้กู
เฮ้ยกูมาเอาเฮียโอ้ยโอ้โหเฮียแม่งูแรงจังวะไอ้เฮียจ็อกเกอร์เนี่ย
เจ๊ ก ฟุบได้ ซัมเมอร์ซัมเมอร์รับหน่อยซัมเมอร์
ไอ้มึงไปลองเล่นโจ๊กเกอร์ใหม่ดิมันจะแรงวะ
รับอยู่รับอยู่
โอ้ยโอ้ยไอ้เฮียโอ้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 ย
ได้
เอ้ยเซฟ
โอ้ย
นะสาม
เดี๋ยวกูเล่นให้ดูเดี๋ยวกูเล่นให้ดูเดี๋ยวกูเล่นให้ดู
สามตัน
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไม
ไอ้รอด
ให้ตันให้ตันให้ตันให้เฮ้ย
ไปทางนั้นวะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่มี skill แล้ว
โอ้โหกูมีเกิดอะ
ออกออก ไปแล้วจู้
เจมต้องเล่นโลมันแหละตัวเนี้ย
เชื่อกู
เกินไปฆ่าได้ปะ สวย
ตายตายตาย
เฮ้ยลูกพี่กูลุย
เฮ้ย
วิ่งมาทางนี้ปัก
เอาดิ
เย
โอ้โห่ แอซิดล้วนอู้ กูไม่อยากเล่น carry เลย
เอ้ย
เฮ้ยเจ wave กู โอ้ไอ กูได้ตัวเดียว
เข้าปะเจ
เย้
สี่อันติไอไม่ใช่อันติไอสกิลสองสองวิ เฮ้ยเอาเกินว่ะ เข้มเกิน
อย่าทำกู
อ้าวเฮีย
สวย
ยังไงจะขัดปลาสวย กูเล่นเมทให้
โอ้มดูถูก
ตีธรรมดา
ก็ได้
เพื่อนกูเลย
อย่างเงี้ยเลยเฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮียไม่ไหวแล้วอ้า
เจฟเดี๋ยวกูเล่นโจให้ดูเจฟ
อ้า
เหี้ย
ชิบหายเฮีย
เจฟกูขอลองเล่นหน่อยดิมันเบาขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โอ้เจกูว่ากูเกินไปว่ะกูเล่นทอนเกินไปว่ะ
เหี้ย ซาตามาจากไหนวะเนี่ย เหี้ยบวกนานจัดจนซาตาเกิด
ร่างแตกนะเว้ย
เย่สวยครับพี่
กูใส่สามสี่นี่แหละเจว่า work สุดละ
กูเห็นพี่เนทใส่กูว่าสายตาพี่เนท
สลับซัมเมอร์ซัมเมอร์สลับ
พี่นี้พลังใบคือไอดอลเหรอ
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้กูได้ยินแต่น้องสาวน้องสาว
อะไร เออกูได้เออเจ เฮ้ยขึ้นมากันหน่อยโซฟช่วยหน่อยเพื่อน
น้องไปไหนน้องสาวไปไหนน้องสาว
ไปไหนจะน้องสาวไปไหนจะน้อง
ไปไหนเจ้าน้องสาว
กูดังมากเลยกูต้องเบาเสียงนะสัตว์เหี้ยไม่งั้นกูไม่ได้เสียงคนอื่นเลย
สาว เจมันหายตัวมันหายตัววิบวับวิบวับอะ
เจ๊มึงดูอะไรเนี่ย
เฮ้ย แป๊กโอ้โหแรงเกินว่ะเจ กูยิงสองนัดล่วงเลย
เฮ้ยกูเจอเอลสูโรตันว่ะเจฟ
ได้ปะ เฮ้ยช่ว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 ยกูหน่อยเพื่อนเพื่อนโอ้โหเพื่อนเพื่อนทอดทิ้ง carry
เพื่อนรักมึง
สวยเจสวยทำดีทำดีเจลุยเฮ้ยตรงนั้นแหละ เพื่อนบวกกันโคตรนานเลยเจตั้งแต่มังกรเสร็จแล้วให้เอาบูเขาอีก
แล้วก็ตีป้อม
เล่นเอาฮาวะเนี่ยเล่นเอาฮาวะเนี่ย
เอามาดิเฮ้ยกล้ากันซิวเหรอจ็อกเกอร์
เจมึงไม่โชว์ไม่ใช่ เจไม่โชว์โดดสองทีอะ
ไม่เอาไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นว่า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 
กูไว้
เจ
เจมันเล่นอะไร
ผาย
ได้โชว์บินสามทีไอโดดสองทีอะ
เนี่ยอ้อยเหรอ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวพี่ไม่ไหว
มันทำไงวะกูยังไม่
เฮ้ยแอดเลยกูไป skill ไปมึงพังออกอีเวน
เจทำได้อะ
เจมันเล่นอะไรวะไอ้สาม
อะไรนะ
เจมันเล่นอะไรวะไอ้เหี้ย
สองทีไอเจ
ซิ
สามตัว
ทำได้อะ
ลเป็นซิล
แม่งไม่ตอบ
ซิลซิลซิล
อ๋อ
โอ้โห
โอ้
กูเกลียด mage ที่แม่งชอบเอา object carry จริงๆเลยเหี้ย
ลุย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 
ก็ปกติดีนี่เหี้ยเมดเป็นจนนะมันต้องไปเอาอยู่แล้วปะวะ
mage โอ้โหเกินเห็นแก่ตัวชิบหายเลยมึงดู mage กูดิโอ้โหเกินไปเปล่าเจ
อี
โอ้โหร้อยวันพันปีไม่เคยมาช่วยกูพอกูเอา object เท่านั้นแหละไอ้เหี้ย
กูรู้แล้วซุปมันเอาปิดป้อมมันทำไมไอ้เหี้ยเข้าไปได้เขาอย่างนี้เลย โอ้ ไร้อารยธรรมสัส
ทำไมมันปิดป้อมให้กูตีป้อมอะ เอ้ยช่วยช่วยช่วย carry
ก็ปกติดีนะไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่เมดไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยว่าความคิดเงินจนมันเล่นยังไง
กูใส่เม็ดฟ้าตีป้อมไม่ได้เพื่อน
แล้วลงกูไปไหนเนี่ยไอ้เวน
โตไง
ไม่กูไม่ได้ถามว่าตัวอะไรกูถามว่ามึงไปไหนไอ้เหี้ย
damage กูไม่เคยพอดี กูปรับ damage ตัวกูเองได้ป่าวะเจ
แอดมินปรับ damage กูลงป่าวะ
เดี๋ยวมันปรับไม่ได้เนี่ยเพื่อน
เออ
มันนี่แรงป่าวะทำไมมันดูชิวๆอยู่
อืม ไม่ต้นเกมนี้บวกกันเละเชะเลยเฮีย
โอ้โหไม่เล่นเละ
เอามึงได้ควย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงดูเต็มเลยสี่ตัว
เฮ้ยจ็อกเกอร์ จ็อกเกอร์อยู่ข้างหน้า
กูมีสปอร์ต
โอ้โห
ป๊อปโบโบ
เอารอดไอ้
โบ
ลุย
เหี้ยมาดิ
โบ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 ตีบ้านตีบ้านซิวก็ตีบ้านได้ในน้อง
เจลุย ถอยถอยเจถอยถอยถอยเจเจถอยถอยถอย
ไปซิวก็ตีบ้านในนะ
สตาร์ได้นะเว้ย
ซิวหนึ่งเดียวในโลก
บินแล้วบินแล้วบินแล้วแต่ไม่รู้
เอ้ยโทษ ได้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  เบ๊ะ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 
ใครมันผลักออกอันตีกูวะเฮ้ย
เบ๊ะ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 จกเบ๊ะเบ๊ะ
เบ๊
ไอ้
มัน
เบ๊ะ
ทางแรทางชุบ
เบายังไงวะเสมันเบายังไงวะ
skill กูไม่ค่อยโดนเลย
เบ๊ะเบ๊ะโบ๊ะบะโบ๊ะ มันหายไปไหนเนี่ย
เอ็มกูไปทำอะไรตรงนั้นไหนอ่ะ
อยู่บ้าน
โอ้ยเอสูมาป่าได้ไหม
ของของของ
ไอ้เจมึงดูที่เท้าแรดดิเพื่อน
ชื่อ
ของนี่เพื่อน
เจมึงดูที่เท้าแรดดิโคตรเท่อะบับแดงอะแม่งเอ้ยกูตีตั้งนานแม่งยืนดูแล้วแม่งก็ต่อยลาดแดงกูสวย
ทำไมเท่ยังวะเท่ยังครับ
วิเลนและแครี่อะโอ้โหเกินไป
โทษโทษครับ
อันนั้นเขาเรียกน่าเกลียดไอ้เหี้ย
น้อง แม่งน่าเกลียดตั้งแต่ตั้งนานแบบมันเมดมันขึ้นมาไม่ช่วยกูอะ
เอ๊ะ อะไรอะไรเฮ้ยเฮียเต็มเลยเต็มเลยหลอด
คือถ้าแบ่งกันเอาคีไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยแต่คือยืน
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เฮีย
แล้วไม่ช่วยตีแล้วลายแดงอันนี้น่าเกลียด
รอซื้อของฟรี
อ่ะอ่ะเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดอ่ะกูไม่ได้สักอย่างอ่ะลุยลุยลุย
กูเคยเล่นแลนด์แล้วแบบอลิสมันใช้มานาใช่ไหมกูต่อยลาดบูมันเลิกเล่นเลย ยืนพิมพ์ทั้งเกมเลย
กูทำบ้างดีกว่าไม่ไหวเลย
อันนี้ มึงจะเอาทำเหี้ยอะไรเป็นโล
ไอ้เหี้ยบับแดงกี่ตัวแล้วเนี่ย
กูก็ไม่รู้
เหี้ยมึงให้เลยนะไปต่อยลูกกูดาวดีกว่าอีกไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง
ยาอ่อนนะครับ
ยืนพิมพ์ทั้งเกมอะ
มันได้กดขอป่ะ
เฮ้ยช่วย
ไม่รู้กูไม่รู้อะไรเลย
หน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยเปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย
วิ่งไปต่อย
ถ้ามันไม่กดขอมันก็ไอ้เหี้ยมันก็ไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยไม่กดขอมันจะรู้ไปไอ้เหี้ย
วิ แรงนะ โดน โดนจรวดโจ๊กเกอร์ทีเดียวไอ้โคตรแรงเลย
ไอ้
ฟิกก็ยีน่า
โลมกูเพิ่งพากูตายว่ะ
โอ้โหเอามันฟิกไปนู่นแล้ว
โตแล้วนะ
กูอยากใส่สามเมตรลูกบอลเลยวะ เฮ้ยกะบวกได้ปะกูรอบินอยู่รอบินอยู่
โลมพาตายไอ้เหี้ย ยอด
ใส่ปะใส่ปะสามใส่
ไอ้โซมึงจะหลอยบ้านกูอีกไม่ได้เพื่อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ยบนนะทำเว็บหน่อยบนนะบนทำเว็บหน่อย
ไม่ต้องบอกกูก็ทำไอ้เหี้ย ขอ4 วิได้ปะกูมีไอ้เนี่ยมีสอง
ล่างมันดูละไม่มีใครมาล่างเลยวะ
อุ้ยซุปตันป้อมให้โอ้โหวันเดอร์ตันกู
โอ้ถ้ามึงน่าอยู่ล่างน่าจะได้ป้อมวะ
อุ้ยเจดูนี่ดิโอ้กูโดน
เซฟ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 มันจะตายแล้วเซฟเห็นปะตัวมันเก่งจะตายไหนบอกมึงเล่นยากวะไอ้เซฟ
โอ้ โหแรดกูไม่ไถจนกระทั่งกูตาย โอ้โหแม่ง
มันไส้มึงเปล่า
กูไม่ได้ กูไม่
เฮีย
อคติกับมันนะเว้ย <laughs> มันอะไรกับกูเนี่ยไอ้เหี้ย
มันไส้มึงเปล่า
<laughs> กูไม่ได้กล้าพ่อมึงสักหน่อย
ถามมันดิ
มึงคุยเลยกูว่า
ถามมันดิเฮียมึงเวลาคลิปกลางเยอะเปล่า
กูไม่ได้แท็กกลางเลย กูโดนเยอะจัด
โอ้โห
ถามมันดิเฮีย
เลย
ตีดาเมจเป็นล้านไอ้เหี้ย
มึงเป็นอะไร
โอ้โห damage ดูดิดูดิตัวละลายแทงทั้งนั้นนะที่ไปยืนอยู่ตรงนั้นอะ
อืม อีเออ
มึงก็ถามมาดิรอหาพ่อมึงเหรอ
เอา ว่าสามทางกว่า มันติไม่มีอ่ะเฮ
สตรีมเมอร์ สตรีมเมอร์เจ้
ยเฮ้ยเฮ้ยเกิน
กูไปอยู่กูไปอยู่เพื่อน
เอ้ยไม่ได้แล้วว่าสามทาง เอ้ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บหลบ
เซฟไอ้เหี้ยมึงห้าไปสามหรอมึงลากูเหี้ย
ปั๊บปั๊บ เฮ้ยโอ้โหโคตรน่าเข้าเลย
ๆจบได้นะเว้ย
คลิปบนไม่มามีคลิปกลางอ่ะ
เอเวลาที่เหลือเราจะทำดาวเปล่า
ก็ได้ไอ้มึงเข้ามาอย่างงี้เหรอมึงตายมึงตายเอ้ยโอ้โห
กูกดแรงต่อนะ
ลงหัวได้เป็ดได้หัวด้วยมากเลยอีซิวยี่ตี
โอ้โหมันผลักยีน่ามาหากูมึงคิดว่ามันเป็นคนยังไงอะ
เอ้ยเมื่อ กี้ขี่คออย่างดีเหี้ยจังหวะสุดท้ายไปลงหัวตัวอื่นไอเวน เกมเล่นกูแล้ว
โอ้ เจมึงเมื่อกี้มึงเห็นป่ะ
เหี้ยตีซิวกูสุ่ม เหี้ยเล่นกูแล้ว
นี่เซฟตัวมันเก่งนะเว้ยเซฟดูยังไงตัวกากวะเฮ้ย
เจ <laughs> มึงเห็นเมื่อกี้ไหมตุ๊บมึงผลักยีน่ามาหากู ไอ
เกมเล่นเกมเล่นกูแล้ว
โอ้ย กดเลือดทีเอ้ยกูออกเองเหี้ยไม่ต้องเกี่ยว
เอ้าอีแล้วไม่ได้ออกเหรอเอาแล้วก็ออกเอาแล้วก็ออกแล้วนี่หว่าอะไรพวกเนี้ย
แรดก็ออกนี่ไอ้เหี้ย <laughs> ไหวปะวะ
วันเดอร์อะไรวันเดอร์มันตัดวันเดอร์มันได้เลือดที่ไหนวะเพียงแต่
วันเดอร์คิววันเดอร์
passive แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยนิดเดียวเอง ตัวไม่ได้รีเลือดตัวมันอึดเพื่อน
กูออก
เข้าใจได้ถูกป่ะ เฮ้ยไวซัมเมอร์
เอ้ยจะบินสวนเปล่า
อย่าดึงกูอย่าดึงกูไปอย่าดึงกูไปอย่าดึงกูไป
โอ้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 พอ
นี่ขอทีหนึ่งขอทีหนึ่งขอทีหนึ่งอ่ะอย่าดึงกูไป
เดี๋ยวมันจะเป็นการโยนก็เกินไปไม่เอาดีกว่ายี่
ไอ้
เพื่อน
โลมกูหายไป
เนี่ยพี่ซุปกูเปิด
บูกูเพื่อน
เลย
ของแล้ว
ขอบูได้ไหมเพื่อน
ได้ได้ได้
อุ้ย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 
เนี่ยกูมีน้ำใจให้กูมีน้ำใจให้เสมออะ
เอฟจะได้ดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้แม้เพื่อนจะไม่มีน้ำใจกับกูนะแค่ไหนก็ตามกูมีน้ำใจกับเพื่อนเสมออะ
เอา เฮ้ยวันเดอร์
เฮ้ย เอาลุยลุยลุยเนี่ยกูยืนยิงอยู่ตรงเนี้ย
เอ้ยมันโถมมาเพื่อนเอ้ยมาอยู่แมม
เย้ โห
คุ้มกันมึงสุดชีวิต
มาอยู่ มาอยู่แปลว่าไม่มาโอ้โหกูตาย
โอ้โห ไอ้เหี้ยโอ้
เซฟเราด้วยเซฟเซฟเราด้วยเซฟ
สวยเฮีย ไอ้กูโอ้โหกูเกลียด carry ว่ะเจกูเล่น carry ไม่ได้
Legendary
นับถือเลย เล่น fighter ยังไงให้มาเล่น carry อะ
เอาดิ มึงไม่ถ่ายวะเพื่อน เออน่าถ่ายขี่คอไปแล้ว
โอ้โห
อ้า
เหี้ยถ่ายให้กูตีไม่ได้
ตอนนี้
แข็งแป๊บ
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้กูอาจจะได้เบสแทงนะเจคิดว่าไงวะ
<laughs> แครี่ยังเบสแทงอีกเหรอไอ้เหี้ย
โอ้โหกูโดนเยอะมากเลยเจกูแตกไปหกอะ ไม่เคยมีใครช่วยกูเลย
โชว์ก็เกิน
เขารักมึงไงเพื่อน
มึงเห็นไหมไอ้เซฟไอ้ส่งกูแม่งโคตรสุดเลยไอ้เหี้ย
carry แล้วไม่ไหวเกินไป
เออ
เจยังไม่ เจยังไม่โชว์โดดสองทีเลย
ไม่เอาไม่เล่นสองทีไม่เอาแค่นี้เราก็โชว์มาพอแล้ว10-0เนี่ยพอแล้ว
ที่สุดแล้ววะ
เออ10-0ของจริงอ่ะ
กูตัวเรียก skill ไงเจ
<laughs>
โอ้ยกูโดนทั้งเกม
กันยังไงวะกูถามจริงกันยังไงวะ
กูก็ว่ากูยืนดีแล้วนะไอ้เหี้ย ยีน่ามันไม่น่าแบบชาร์จหนึ่งแล้วแม่งมาหากูไกลขนาดนั้น พอยีน่ามันชาร์จหนึ่งใช่ป่ะ
วันเดอร์มันไอ ทอนมันชนะไม่วันเดอร์มันชนะทอนป่าวะใช่ป่ะ
ชนะชนะทอนยิงไม่เข้าหรอก
ไม่รู้อ่ะ โอ้โหเจกู5.3ขนาดชนะ
<laughs>
เอ้ carry กู สุดไปว่ะ
damage กูเยอะกว่ามึง
อ่ะกูจะยืนยังไง
damage มึงน้อยสุดในทีมเลย <laughs> ไอ้เหี้ย
กู
ตัว
กูจะเล่นยังไง
เหี้ย ไอ้เหี้ยเจอโจ๊กเกอร์วันเดอร์ซาต้าโอ้โหตัวแม่งโถมห่า
กูโดน ทั้ง